ถ้าเราต้องการที่จะส่งค่า string นะครับไปควบคุม output ของ PLC หรือว่า register ภายในของ PLC นะครับ โดยที่ string เนี่ยจะเป็นค่ามาจาก OPC server หรือเป็นค่าตัวแปรใน SNMP หรือว่า BACnet ก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถทำได้โดยผ่าน GENESIS32 เช่นถ้าอ่านค่า string ได้ว่าเป็น on นะครับ on นะครับก็คือ on นะครับ ก็ให้ไปสั่ง output ของ PLC ให้จาก off นะเป็น on เราจะทำยังไง ก่อนอื่นนะครับเราเปิดมาที่ตัว Unified Data Manager นะครับตอนแรกยังไม่มีตัวแปรนี้อยู่นะครับ Unified Data Manager ของ GENESIS32 นะครับ จะมีกิ่งที่ชื่อว่า Expression ให้คลิกขวาสร้าง Expression ใหม่ขึ้นมา ตั้งชื่อ expression เช่นเป็น my string นะครับ หรือ mystr แล้วในแท็บ read expression เนี่ยจะมีปุ่ม expression editor กับปุ่ม insert tag ให้เราคลิกตรงปุ่ม expression editor เพื่อเข้าไปสร้าง expression ใน expression editor เนี่ยนะครับ เราก็จะใช้เงื่อนไข if then else ง่ายๆ เหมือนใน Excel นะครับ เราจะพิมพ์เข้าไปเอง หรือว่าจะใช้จากปุ่มที่มีอยู่ก็ได้ ผมพิมพ์เข้าไปเองเพื่อความสะดวกนะครับ พิมพ์คำว่า if นะฮะในวงเล็บเปิดเนี่ยเราก็นำ OPC tag ที่เป็น string เนี่ยที่เป็นเงื่อนไขของเราเข้ามานะครับ เช่น เราอ่านจาก serial port อ่านจากอุปกรณ์ serial ต่างๆ ด้วย Ucon เป็นต้นเข้ามา รับค่าจาก barcode เป็นต้นนะครับเข้ามาผ่าน OPC ของ Ucon นะครับหรือของ ICONICS OPC UA นะครับ นี้เราเลือก tag ขออภัยครับ เราเลือกฟังก์ชันก่อน แล้วเลือก string to upper ที่เราใช้ to upper เพราะว่าเราจะแปลงให้ตัว string นะครับ ไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยให้เป็นตัวใหญ่ครับ เพื่อความง่ายในการเปรียบเทียบนะครับ โอเค to upper เขาก็จะสร้างฟังก์ชัน to upper มาให้เรา ในวงเล็บนะครับ cursor จะอยู่ในวงเล็บ ให้เราคลิกปุ่ม tag เพื่อไปเอา OPC tag ที่เป็นค่า string เช่นจากอุปกรณ์ serial ต่างๆ เข้ามานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ OPC Simulator นะครับ ค่าจาก OPC Simulator ที่เป็นค่า string เข้ามา ก็เป็น OPC Server ตัวหนึ่งนะครับของ ICONICS เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสร้างเราอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่ามันมีวงเล็บปิดอยู่นะครับ เราออกมาจากวงเล็บปิดของฟังก์ชัน to upper ซะก่อน จากนั้นเราเปรียบเทียบกับค่าที่ต้องการอันนี้เปรียบเทียบนี่ก็คือเครื่องหมายเท่ากับ 2 ตัวติดกันนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับ text ของเรานะครับ หรือ string ของเราว่าคำที่ได้นะมีค่าเป็น on มีค่าภายในก็คือมี string ภายในเป็น on จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจริงให้ส่งค่ากลับไปเป็น 1 ถ้าไม่จริงให้ส่งค่ากลับไปเป็น 0 เพราะนั้น expression นี้ก็ใช้เพื่อตรวจสอบค่า string นะครับ ถ้าค่า string มีค่าเป็น on ก็ให้ expression ให้มีค่าเป็น 1 ถ้าไม่ใช่ก็ให้มีค่าเป็น 0 นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกปุ่ม apply เราก็จะได้ตัว expression ที่ชื่อว่า myString ทีนี้เมื่อเราสร้าง myString แล้วเราจะเอา myString เนี้ยนะครับ ส่งค่าไปให้กับ PLC โดยผ่าน OPC server เราก็มาที่กิ่ง register นะครับ มาที่กิ่ง register ตอนแรกยังไม่มีตัวแปรตัวนี้นะครับ โอเค เราคลิกขวาตรง register เลือก new register item ในช่อง name นะครับ ตั้งชื่อ เช่นเป็น mystr to PLC หมายถึงส่งค่า string ให้กับ PLC นะครับ ส่งค่า mystr ที่ได้จาก n นะครับผม ทีนี้ในแท็บ register input output นะครับ มันจะมี input กับ output input เนี่ย เราจะไปเอา mystr ที่อยู่ในกิ่ง expression เราก็คลิกปุ่มจุดๆข้างช่อง input OPC tag point นะครับ เข้าไป แทนที่เราจะเลือกเป็น OPC DA เราเลือกมาที่แท็บ UDM เราจะเห็น mystr นะครับ เป็น expression ที่เราสร้างขึ้นมา คลิกเข้าไป เมื่อค่าเป็น on นะครับ ค่า string เป็น on จะได้ค่า 1 มาใน expression นี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะได้ค่าเป็น 0 เข้ามาเป็น input ของเรา จากนั้น output ของเราเราจะส่งค่าผลลัพธ์ที่ได้ไปไว้ที่ไหน ก็ส่งไปให้กับ DO ของ PLC ผ่าน OPC server ที่ติดต่ออยู่กับ PLC ตัวนั้น คลิกปุ่มจุดๆๆข้างช่องนี้นะครับ แล้วไปเลือก OPC DA แล้วไปเลือก OPC tag ที่เราต้องการสั่งงานออกไปนะครับ เช่นผมสั่งไปที่บิต 8 โอเค จากนั้นก็ apply เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เอง stop และ start ตัว UDM เนี่ยสามารถ start UDM เนี่ยสามารถ start พร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows ได้นะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องมา start manual เองก็ได้นะครับ ลองดูใน article ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบด้วยการใช้ GraphWorX นะครับทดสอบลิงก์ไปยัง string นะครับของเราใน OPC DA แล้วก็ Simulate PLC นะครับ แล้วก็ไปที่ string ที่เราใช้เป็น input นะครับผมจะให้ไร้ค่าเข้าไปได้นะครับ เพื่อทดสอบ ทีนี้เราลองลิงก์กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น output ของเราก็คือตัว bit นะครับ ตัว bit 1 นั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกโอเค โอเค ขออภัยครับ ไม่ใช่บิต1นะครับจะเป็นบิต8นะครับโอเค เปลี่ยนเป็นบิต8ดังนั้นคลิกโอเค นี้เราลอง run ดู ลองป้อนค่าอะไรก็ได้เข้าไปนะครับ แล้ว enter ไม่เปลี่ยนนะครับ ค่าบิต8ก็ยังเป็น0เหมือนเดิม ทีนี้ลองใส่ on เข้าไป เปลี่ยนเป็น1ละนะครับทีนี้เปลี่ยน off เปลี่ยนเป็น0แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็น on อีกที enter ก็เปลี่ยนเป็น1นะครับ เท่านี้เองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ